อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบ้านของคุณแม่เปิ้ลนะคะวันเรามากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะนี่ค่ะมาชมบรรยากาศ วันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องวรดาก็มาอยู่ บ้านนี้นะคะ บ้านของแม่เปิ้ลนะคะ แม่เปิ้ลและป๋าเบนนะคะแม่เปิ้ลป๋าเบนนะคะ อ่าอยู่ช่วงบรรทัดเนาะวรดาหลังสวยสวย ในบ้านแม่เปิ้ลนะคะ แม่เปิ้ลนะคะกับป๋าเบนแต่ท่านเสียชีวิตแล้วท่านเป็น อ่าฝรั่งที่ใจดีมากนะคะ ท่านอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะอยู่บ้านเดียวกันกับแฟนวรดานะคะ แต่วรดามาวันนี้มา มากินข้าวบ้านของแม่เปิ้ลนะคะเนี่ยค่ะเราเข้ามานะคะแทบ้านสวยนะคะ มีต้นไม้มีสถานที่นะคะ อันนี้นะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะวรดาก็มาจอดรถไว้เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในไปกินส้มตำกันนะคะ วันนี้ ไปกินส้มตำกันนะคะ ไปกินส้มตำอย่างอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีคุณแม
ที่มา คนยังออกมากระด้งมีสามคนเท่านี้บ่
่ จ้า นี่ค่ะเรามาถึง
สองคนเท่านี้บ่
ภายในบ้านจ้าของคุณแม่เปิ้ลนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้สวยจังเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่วันพระได้ใส่กินค่ะนี่ค่ะ
เออ
บ้านของคุณแม่น่าอยู่มากนะคะนี่ค่ะ
สวยแท้
อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะคะ เป็นครัวไทยและครัวฝรั่งเด้ นี่ค่ะวรดามา เรื่อยๆค่ะ คุณแม่ท่านเป็นคนใจดีนะคะ นี่ค่ะ เอาของกินมาบ่ลงตรงเมง นี่ค่ะ มาแล้วเราจะนะคะ
เอามาที่คนที่จะนั่งเจ้าไปก่อน
นี่บ้านของแม่เปิ้ลนี่คะมีสระน้ำนะคะ น้ำเยอะนะคะ มารอบนี้น้ำเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นครัวไทยนะคะ อยู่ด้านนอกนะคะ ครัวไทย
แต่คือมีสปอร์ต้องตุ้งหนึ่ง
ครัวไทยอยู่ด้านนอกนะคะ
ถุงนะมันมีอยู่อยู่ต้นมันเอาลอยบ่ ลอยบ่เป็นตาแซ่บ
นี่
เลยบ่ได้
คุณแม่จะทำอะไรกินคะวันนี้
เอามัน โอ้ป่าให้ปลานินสาวจักสะนี่ล่ะ
ฮาน
อ่าบ่ได้เออ อ่ะก็พอที่แกะกุ้งให้
ปนินจักสะนี่ค่ะ ครัวไทยของคุณแม่สะอาดสะอ้าน มาวันไหนก็มาทำกินรบกวนกินอร่อยเลย
จ้าน้ำบ่ได้รบกวนเด้อค่ะมากินหมูค่อยก็
<laughs> เออ อันนี้มีแม่ครัวมาด้วยนะคะ
ค่อยก็สดชื่นแล้ววะ
สดชื่นนะคะคุณแม่บอกสดชื่นลูกหลานมาหาเนาะ
เออ อ่า อืม
นี่เดี๋ยวจะพากันกินส้มตำนะคะ วันนี้อ่ะลงสับปลาไหมคะคุณสว่างวันนี้นะลงไหมคะ
ลงแม่กระโดดแม่
เอา
กระโดดแม่
เอาอันนั้นนะต้มเป็ดเอาเข้ามันทั้งมันเป็ดเราหักไปทางได้แล้ว
ตก เหรอ เอออันนี้นะคะดู
เข้าบอลลงไปก็ได้เลย
เออมารอบนี้น้ำเยอะนะคะ ดูต้นมะละกอของคุณแม่นี่น่ารักมากต้นเล็กๆแต่ดกมากเลยนะคะ จะสุกละมั้งน่ะนะเหลืองๆน่ะ
เออใส่มีดซับปะแตว
นี่ จะสุก
มีดที่ซับ
อ่ะอันนี้บริเวณบ้านของคุณแม่แต๋วนะคะ นี่แม่เปิ้ลค่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของวรดานี่แหละจ้ะนี่ โอ้ยดูน้ำหน้าลงไปลอยเด้ อยากลงไปลอยได้แต่กลัวปิง
เอออันวางน้ำฝนตกหลายๆนะลอยแผ่ๆอยู่พี่เดือป่ากระห่างกิน
เออ ใช่ไหม บอกแม่ว่า
อยู่ชั้นเพิ่งพี่ได้
โอ้ขึ้นมาทางเฮือนพี่
เออค่อยกันนั่งเบิ้งเข้าอยู่นี่แหละเอา
อืม ขึ้นมาฮอดพี่
เออ
อันนี้บริวาร
เป็นตะเบิ้งขนาดเลยเบิ้งป่า
บ้านของแม่เปิ้ลนะคะเดี๋ยวเราจะทำส้มตำทำอาหารกินกันนะคะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากในเมืองนะคะออกมานะคะออกมากินข้าวกับแม่เปิ้ลนะคะ นี่
มีแต่ข้าเท่าและบ่มีแต่คนบ่สบายจะว่าลาย
เออมันไปเป็น
เออ
ตามเวลานะแม่ช่างเถอะ
อ้าว
กุ้งนะคะพ่อแม่พี่น้องเราจะมา ส้มตำกินวันนี้เอาซื้อกุ้งสดมานะคะแล้วก็ปลานะคะตัวนี้นะคะจะมาทำเป็นส้มตำแล้วก็กินกับกุ้งนะคะคุณแม่ท่านบอกว่าท่านมี หมกหน่อไม้โอ้หมกหน่อไม้น่ากินมากเลยหมกหน่อไม้นะคะ
ผ้าแจกขึ้นไป อัน
เดี๋ยวเราทำสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะกินกันค่ะ
ไปวัด อร่อยนะอ้าวอันนั้นก็มะนาว
โอ้ เออมะนาวเหรอโอ้
เออมะนาวมะนาวอันอันนั้นมะนาว
อันนี้มะนาวโอ้ อันนี้บักหุ่งป้า
ไปพูดนั้นไปพูด
ต้นน้อยๆก็ยังมีมะขุ่งนะคะเนี่ย น้อยๆก็มีนะคะน้อยๆก็มีหมาก นี่ค่ะ ของกินมีค่ะ อันนี้รื้อออกแล้วเดี๋ยวต้นหอมต้นอะไร ออกมาด้านนอกนี่ก็มีห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกใครไม่อยากขึ้นข้างบนอันนี้นะคะนี่โอ้พริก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  พริก โอ้ อันนี้ห้องน้ำนะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากเข้าในบ้านก็มาตรงนี้นะคะ แทงน้ำบ้านของแม่เขากว้างค่ะอันนี้เห็นไหมมาทางนี้ก็เห็นไหมเป็นสระปลานะคะสระปลาสระปลาโอ้ปลานี่มา พริกพริกพริกปลา อันนี้เรียกว่าเป็นต้นพริก สวนพริกก็ว่าได้พืชตัว นี่ค่ะพริกสดๆเลย โอ้งามงามงามดกแท้ดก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  พริกนะคะเนี่ยพริกพริก ปลา นะพริกนะคะนี่นี่พริกบ้านแม่เปิ้ลนะคะนึกว่าสองสามต้นโอ้เยอะมากเลยนะคะนี่ นี่ค่ะพริกนะคะ พริก พริกเก็บกินแม่เขาเก็บได้เป็นตลับบักใหญ่เลยนะคะพริกนะคะอันนี้ก็มีหลายต้นมีหน่อไม้มีอะไรด้วยนะคะนี่นี่ ต้นพริกเวลาสุกแม่เขาก็เก็บไปใส่ตลับไว้นะคะ กินส้มตำอร่อยมากนะคะโอ้พริกสวยๆสดๆใหญ่ๆเลยนะคะ โอเค นี่ก็พริกนะคะอันนี้ก็พริกพริกนะคะนี่ โอ้ยดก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  ดกมากๆเลยนะคะดกมากๆเลยเข้ามาในครัวอีกรอบหนึ่งนะคะจะมาตำส้มตำกินกันนะคะ
ปลาร้าของอันแม่บุญลำเนาะ
มาแล้วมาแล้วนี่มาดูอันนี้บักหุ่งที่จะตำส้มตำนะคะวันนี้นะคะนี่นี่นี่ พริกสดๆเลยนะคะจากต้นที่วรดาไปสักครู่เลยนะคะ โอ้ สุดยอดสุดยอด
เขาก็ปิดให้หมูให้ของเขาจะไปนั่น
โอเค อ่ะนี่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 เขาไม่ได้หยิบไปพูดเด้ เออก็มาอยู่ กำลังจะตำส้มตำนะคะ จะจับเลยเด้อ ฉันทำเป็นคนมันสิ มืด ครกใหญ่ๆพริกสดๆนะคะ แม่ค้าจำเป็นนะคะ แต่อร่อยนะคะแม่ค้าจำเป็นตำนี่ อร่อยมาก โอ้แม่ว่าสิบ่เผ็ดนี่เผ็ดอยู่ได้นี่
เผ็ดเด้อก็กินเผ็ดเด้อ
อืมเอาเอาอีกบ่
เออเอาออกอีกถ้าถ้าถ้ายานเผ็ดอ่ะ
เออหนูสว่าเผ็ดเดี๋ยวหนูเบิ่ง
เออมันมันกินกินมันก็เผ็ด
อืม พริกมันสดไง
กินบ่ได้กินได้
เชฟ
อ้าวไป
เชฟตำส้มตำ เอาครึ่งหนึ่งบอกพี่
แล้วแต่
เอา
ข่อยซับให้ซื่อๆ
อุ้ย เหรอ อุ้ย sorry ตดปอก จะกินบะเบิดเนาะ ลงมือกันเลย ว้าวตัว ผักนาวค่ะ นี่ตัวโคตร สดๆเลยนะคะมีแต่อันสดๆ ตำด้วยช่างฝีมือนะคะ <laughs> อ่าอันนี้ หมักอึกนะคะตัวนี้บักอึกอันนี้บักเขือเทศ เขือเทศนะคะเนี่ย อันนี้หมักอึกนะคะบักอึกเปรี้ยว อันนี้บักกอก
น้ำตาลนะน้ำตาลทุกที่แล้ว
อันนี้บักกอกนะคะตัวนี้บักกอกนะคะ มีบักกอกด้วยนะคะ มีปลาร้าปรุงรสนะคะ ปลาร้าปรุงรสนะคะตัวนี้ เข้มข้น อู้ อันนี้ก็ผงนัวนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าผงนัว เอา หยอด ใส่นิดเดียว มากันเลย เป็นตะเกียบ เพิ่มมะเขือเทศอีกนิดนึง มาตัว โอ้โห แม่มาชิมแม่มาชิม
เออบ่ชิม เจ้าสิเฮ็ดแล้วก็แล้ว
<laughs> แม่บอกว่าตำแล้วกันแล้วตำแล้วกันแซ่บแม่วะ
เออแซ่บ เอาเลยบอกกุ้งนะ
เออเอาก็ได้แม่แค่ใส่ตะแกรงตัวนี้ นี่แม่จะบ่เปื้อนอะไรอ่ะบ่เปื้อนนะ อืม เอาเปรี้ยวโอเคไหม แค่ เอาเปรี้ยวนะตอนนี้ เอาเปรี้ยวนิดนึง วันนี้แหละเติมพุ่นละ โอ้โห มาส่องคุณพี่มาส่อง
ค่อยจ้าจ้าจ้า
ส้มตำ น่ากินเนาะ
ส้มตำ ฝีมือล้วนๆนะคะ นี่ใส่ถาดนี้เลย โอ้เอาถาดเบอร์เดียวกันนึกว่าเล็ก พ่อแม่พี่น้องอร่อยอร่อยเลยค่ะส้มตำ ฝีมือคุณนายวรดานะคะ
อืม
ฝีมือล้วนๆค่ะ โอ้โห ฝีมือล้วนๆแซ่บเสย
ว่าเอาถาดนั้นรถบ่ อืม
นี
ป้ากินบ่อันนี้
่ นี่ แซ่บเสยอ่ะ
อ๋อ
โอเคไปกินกันนะคะทุกคนนะคะ
ผักขนาดละไปโว้ผักขนาดไป
อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ
เออ
ส้มตำนะคะส้มตำเพิ่งตำเสร็จเมื่อสักครู่กล่องข้าวเหนียวใหญ่ๆนะคะ กล่องข้าวเหนียวใหญ่ๆ อือหือมามาพี่น้องมากินด้วยกันค่ะทุกคนเด้อพี่น้องพี่น้องกำลังกินค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเด้อพี่น้องเออ กินตำบัก
กินส้มตำด้วยกันนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ ดูข้าวปุ้น ดูข้าวปุ้นนะคะ
ข้าวเจ้าก็เต็ม หม้อเด้อ
ส่วนเออ เอออย่าให้เปะได้บ่มีเงินซื้อใหม่เด้ <laughs> เครื่องแสนบ่ได้เครื่อง มามามากินด้วยกันค่ะส้มตำ
มา
ปลาอายกมาพี่สว่างพี่สว่างกินอะไรมั่ง
อืม
ตำมะหุ่งมากินด้วยกันนะคะ
อ่ะ
ทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยอร่อยข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนมาด้วยมาร่วมกินกันหลายๆคนอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนสาวคนงาม
เออต่ำทำนี่พอดี
จ้ะสวย
มาเพื่อนมากินแซ่
ค่ะโอเคทุกคน
บๆนี่ ลาบหมู ลาบ
อร่อยอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะแซ่บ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 ค่ะนะคะเกี้ยงคึกนะคะ
ลาบ แล้วแล้วข้าวเจ้าไปตัก
ยังเล็มอยู่นะคะ ยังตำส้มตำอีกก็มีนะคะ ยังเล็มอยู่นะคะ เกี้ยงคึกเดี๋ยวจะมาให้ดูปลาเห็นไหมคะ
อันส่วนมันก็ตามรถนี่แหละเอาพ่อให้ฮะ
ลอง ดูเห็นไหมคะขึ้นมากินหัวอาหาร
บ้านนี้เอา
อืมนะคะเริ่มมาแล้วเห็นไหม
ตัวน้อยก็ไปเอาปลามาเด้อมันไม่แห้งแล้วมันแซ่บ
เออดูดูปลาปลาปลา อยู่ในสระบ้านแม่เปิ้ลนะคะปลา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 โอ้โหปลามาแย่งแย่งแย่งอาหาร ปลาน้ำใสๆโอ้โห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  โอ้ ปลาก็เอาอยู่ในนี้แหละขึ้นมาปิ้งกินนะคะ ก็เอาอยู่ในนี้แหละค่ะ มาทำกินนะ
ทำไมเขาจะเอาละ
นี่นะคะ ตัวใหญ่นะคะอู้ ตัวใหญ่ๆก็เอาอยู่สระนี่แหละค่ะ ขึ้นมากินสดๆนะคะ สดๆเลย พี่น้องคะมาเด้ออุดมสมบูรณ์ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ คุณแม่ท่านยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คุณแม่ท่านเป็นคนใจดีใจดีค่ะ คุณแม่เปิ้ลนะคะ โอ้ โอ้โอ้
แล้วที่เอากระเป๋าแต่ละเทื่อคนเต็ม
โอ้ โอ้ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่เราจะมาให้ท่านชมอีกนะคะ ให้ปลากินอาหารก่อนเราก็จะไปกินต่อนะคะ
กิน
รอบสองนะคะ รอบสองนะคะ ส้มตำก็รอบสองปลาก็รอบสองนะคะ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้ออันนี้ปลาปลาที่ขึ้นจากสระนะคะเดี๋ยวเอามาทำกินนะนี่ค่ะปลานะ ปลาสดๆนะคะ ส้มตำนี่ก็รอบสองนะคะ
แซ่บส้มตำก็ได้แล้วสองก็แซ่บกว่าเก้า
แซ่บไหมคะ คุณนายสว่าง
แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งพุงอยู่เบิ่งพุง
อร่อยทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านมาอิ่มด้วยกันเที่ยงนี้นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ เราก็มารีวิวบ้านป๋าเบนแม่เปิ้ลให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คิดถึงนะคะป๋าเบน I miss you too ป๋าเบน อันนี้ค่ะหน้าบ้านด้านนี้นะคะน่าอยู่ร่มรื่นค่ะ ไกลจากบ้านวรดามาประมาณ ห้าหก กิโลนะคะ ห้าหกเจ็ด กิโลนี่แหละค่ะ ออกมาอยู่แถวชนชานเมืองนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกทุกท่านค่ะ